พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิกราบสวัสดีกันยามเช้ากับทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้คิดถึงนะครับมากๆคิดถึงพ่อแม่พี่น้องครูอาจารย์ คณะศิษย์ทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลอีกหนึ่งวันก็คือวันศีล วันนี้ก็ขอพรมงคลทั้งหลายให้กับทุกๆท่านนะครับพระวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ทุกท่านนะครับ แล้วก็รักขันตุสัพพเทวตาก็ขอให้เหล่าเทวดาทั้งหลาย จงรักษาทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สทาสุถีพระวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องครูอาจารย์นะครับให้มีความสุขกันในเช้าวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศสบายๆวันนี้นะครับอากาศเย็นๆนะครับที่จังหวัดเชียงรายบ้านพ่อครูเนี่ยเป็นการต้อนรับอ่าเขาเรียกว่าชั้นบรรยากาศที่ดีเพราะเมื่อวานที่จังหวัดเชียงรายมีการรณรงค์ในเรื่องราวของการฉีดน้ำพ่นน้ำกันทั่วเมืองเลยครับไปพร้อมๆกันในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับเมื่อวานพ่อครูก็ร่วมกิจกรรมไปนะครับเพราะว่าอะไรที่ทำให้กับธรรมชาติคืนคืนธรรมชาติให้สู่ธรรมชาติได้เนี่ยพ่อครูมีเจตนาจะทำเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ พวกเรานะครับต้องรณรงค์ช่วยกันอย่าเผาทำลายป่าเพื่อประโยชน์เล็กๆน้อยๆไม่เอานะครับตรงนี้อย่านะครับผู้ขอร้องเถอะนะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนเฒ่าคนแก่หรือลูกเด็กเล็กแดงที่ ได้ได้มีสูดลมหายใจโอโซนที่ดีสบายๆอย่างพวกเรานะครับผู้สูงวัยเนี่ย ถ้ามีบรรยากาศชั้นบรรยากาศที่มีแต่หมอกควันเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพและร่างกายนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับวันไหว้ครูหลวงนะครับของพ่อครูเนี่ยใกล้เข้ามาแล้ววันที่ยี่สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นกำลังวันแผ่นดินอยากให้ทุกท่านนะครับหากอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหรือจังหวัดใกล้เคียง พ่อครูนะครับเปิดรับนะครับผู้ที่มีครูอยู่ในดวงใจ ก็สามารถที่จะมาร่วมกันนะครับร่วมกันร่วมกันมาร่วมสาธุการแซ่ซ้องให้มันกระหึ่มกึ่งก้องให้กับแด่บรรพชนครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามนะครับวันนี้ก็เลยบอกว่าวันนั้นก็เป็นวันพิเศษวันหนึ่งที่พระครูมีเจตนาที่บริสุทธิ์เจตนาที่ไม่เกี่ยวข้องเกิดพุทธพันธ์อะไรเลยเป็นการรวมเหล่านะครับรวมสิ่ง มงคล ครอบจักรวาล ทั่วจักรวาลก็ว่าได้นะครับซึ่งเป็นการที่พระครูได้มีดำริจากครูบาอาจารย์เทพพรหมเทวดา ซึ่งมีเจตนามานานละที่อยากจะสร้างวัตถุมงคล ให้กับศิษยานุศิษย์นะครับทั้งหลายนะครับที่มีความศรัทธาในเรื่องราวของคนมีครูนะครับก็ดีหรือในเรื่องราวของสิ่งดีๆก็ได้นะครับเพราะว่าวัตถุมงคลนะครับหรือว่าสิ่งมงคลที่พระครูกระทำในครั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นกำลังแห่งความร่ำรวยกำลังแห่งแม่กำลังแห่งแผ่นดินก็คือ จะสร้างเป็นล็อกเก็ตส่วนตัวของพ่อครูเองเลยนะครับตรงนี้นะครับจะมี รูปของพ่อครูนะครับ เมื่อสมัยเป็นพราหมณ์พิธี นะครับเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะครับแล้วก็จะบนบนเหนือจากพ่อครูไปนะครับก็จะเป็นองค์บรมครูฤาษีปู่ตาไฟซึ่งท่านได้เคย ท่านได้เคยมาในในโสตประสาทที่ช่วงอยู่ปฏิบัติถือศีลภาวนานะครับปลีกวิเวกอยู่ท่านก็มาสอนวิชาต่างๆนานานะครับให้เราได้มีทุกวันนี้ได้ก็คือมาสั่งมาสอนศิษย์ได้นะครับด้วยความถูกต้องตามหลักวิชาของครูบาอาจารย์ ก็เลยขอประทานอนุญาตนะครับจุดธูปบอกกล่าวครูบาอาจารย์ทุกภพภูมินะครับทุกชั้นภูมิเลยว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าทำในครั้งนี้ไม่ได้ทำเป็นพุทธพาณิชย์หรือทำมาเพื่อเข้าพกเข้าของอะไรเลยทำเพื่อมาจัดถวายครูในวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับแล้วก็จะมีลูกอมสมใจนึก รวยเหลือล้นสุดประมาณนี่ครับลูกอมตรงนี้นะฮะดูนะฮะตรงนี้นะครับลูกอมเหลือล้นสุดประมาณนะครับเดี๋ยวพ่อครูจะพาให้ดูนี่เห็นไหม ลูกอมเหลือล้นสุดประมาณเนี่ยตรงนี้พ่อครูบอกให้เลยว่ามันไม่มีในโลกนี้แล้วนะครับเพราะมวลสารต่างๆที่บรรจุลงไปหลังล็อกเก็ตนะครับหลังล็อกเก็ตนี้นะครับหรือตรงนี้นะครับเนี่ยดูนะฮะดู นี่ครับตรงนี้ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ข้างหลังล็อกเก็ตเนี่ย มันเป็นสุดยอดอภิมหามวลสาร ของบรมครูทุกๆแขนงเลยทุกๆวิชาแล้วก็มหาเสน่ห์มหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองปรับดวงแก้ดวงเสริมดวง แก้คันคุณไสยมนต์ดำอภิชาต่างๆมากมายที่พระครูได้รวมรวมทั้ง สิ่งสุดยอดของประเทศสยามดินที่แพงที่สุดในประเทศสยาม นะครับแล้วก็สีผึ้งที่แพงที่สุดในประเทศสยามและอีกมากมายที่พ่อครูยังไม่พูดในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้ไลฟ์สดคืนนี้พ่อครูจะมาแจกแจงเรื่องของมวลสารอภินิหารต่างๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลและของมงคลในในในที่จะพูดถึง และให้มีบูชากันในวันที่ ยี่สิบห้า นี้สั่งจองก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ล็อกเก็ตนำฤกษ์บูชาครูเนี่ยพ่อครูทำแค่สิบเก้าอันเองนะครับสิบเก้าอันที่ดำริของครูให้ไม่แค่นั้นแล้วก็ลูกอมสมใจนึกรวยเหลือล้นสุดประมาณนี่พ่อครูทำแค่ร้อยแปดลูกเท่านั้นเองนะครับในราคาเนี่ยสามารถสั่งจองกันได้นะครับจองแล้วฮะแล้วโอนเงินมาปุ๊บเนี่ยพ่อครูจะบันทึกชื่อไว้นะครับแล้วก็จะเข้าพุทธาภิเษกในวันที่ยี่สิบห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับพุทธาภิเษกเนี่ยแล้วพ่อครูจะอธิบายให้ฟังว่าพ่อครูไปมาทั่วเลยนะครับสิ่งมงคลพ่อครูเนี่ยตั้งใจที่สุดที่จะทำให้วัตถุมงคลอันเนี้ยมันมีคุณค่านะครับ ให้สมกับที่ทุกท่านมีความศรัทธายังไงนะครับคืนนี้ได้ฟังรายละเอียดอภินิหารนะครับคุณประโยชน์สิ่งมงคลที่พระครูได้จัดเสนอได้จัดทำขึ้นมาตามดำริของครูบาอาจารย์มิได้ทำเพื่อตัวเองเป็นเทวดาหรือเป็นผู้พิเศษอะไรไม่ใช่เลยนะครับเพราะครูบาอาจารย์ท่านประทานอนุญาตให้มาเมื่ออนุญาตแล้วพระครูถึงทำไม่อนุญาตพระครูไม่ทำล็อกเก็ตบูชาครูรุ่นรุ่นนำฤกษ์บูชาครูกำลังแผ่นดินเนี่ยสร้างแค่สิบเก้าอันเท่านั้นเองแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ ลูกอมสมใจนึกรวยเหลือล้นสุดประมาณนี้มันมีแค่ปั้นมวลสารทั้งหมดทั้งมวลที่ผสมมาสุดยอดของมวลสารในประเทศไทยดินที่แพงที่สุดในประเทศไทยและสิ่งมงคลที่แพงๆที่สุดที่พระครูเคยสะสมมาเมื่อสมัยนั้นพระครูได้มาเขาเรียกว่าได้ขอรัตนาเบิกแล้วก็อาราธนา ขอบัตรพลีบทรวมในหลังมวลสารล็อกเก็ตรวมทั้ง ลูกอมสมใจนึกรวยเหลือล้นสุดประมาณนี้ด้วยเลยท่านได้ไปสุดคุ้มสุดแล้วก็สุดอีกยังไงฝากเอาไว้เลยนะครับเช้าวันนี้เป็นข่าวดีให้กับทุกท่าน ขอให้มีความอดทนต่อสู้นะครับ มุ่งมั่นฝักใฝ่แต่ความดีกำลังแห่งความดีที่สั่งสมมาทั้งภพทุกภูมิเนี่ยจะมาส่งผลให้ทุกท่านได้พบสิ่งดีๆปรารถนาได้สิ่งดีๆแน่นอนเชื่อพระครูนะครับทำดีย่อมได้ดีเสมอเช้านี้รักและคิดถึงศรัทธาทุกคนทุกรูปทุกนาม พ่อแม่ครูอาจารย์ขอให้เป็นวันที่มีความสุขยังไงนะครับคืนนี้ขอให้เน้นเลยครับคืนนี้ เราพบกัน ในเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นนะครับติดตามข่าวสารเรื่องราวของกำลังของวัตถุมงคล รุ่นแรกและรุ่นเดียวครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่พระครูได้ได้ดำริจากครูบาอาจารย์ที่ให้สร้างขึ้นมาในจำนวนที่หมิ่นมากหรือน้อยมากเลยนะครับ ทำแล้วทำให้ดีไปเลยทำให้โลกจำทำอะไรแล้วทำดีเชื่อพระครูนะครับอย่าลืมนะครับ ล็อกเก็ตนะครับของพระครูมีแค่สิบเก้าอันราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลูกอมสมใจนึก รวยเหลือล้นสุดประมาณ เม็ดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะครับมีแค่หนึ่งร้อยแปดเม็ดเท่านั้นเองใครที่ค้าขายติดขัดโชคชะตาไม่ดีโชคชัยไม่มาเดี๋ยวเรามารู้กันนะครับ วันคืนนี้รายละเอียดต่างๆพ่อครูจะชี้แจงให้หมดเลยนะครับเช้านี้สวัสดีมีสุขทุกๆท่านครับสวัสดีครับ